สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์สมพิศตามสั่ง จากคณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนคร ขอนำเสนองานวิจัยเชิงสำรวจ เรื่องชนิดและการแพร่กระจายพันธุ์ของหอยน้ำจืดและหอยทากในพื้นที่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร หอยเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญชนิดหนึ่งต่อระบบนิเวศและความเป็นอยู่ของประชาชน เพราะได้ใช้ประโยชน์จากหอยทั้งเปลือกและเนื้อ ในด้านเนื้อนำมาเป็นอาหารของคนและสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ปีกหรือสัตว์น้ำ โดยเฉพาะการนำเนื้อของหอยมาประกอบเป็นอาหารประจำวันของชาวบ้าน นอกจากนี้หอยน้ำจืดบางชนิดยังสามารถนำมาผลิตเป็นไข่มุกน้ำจืดได้ด้วย ในส่วนด้านประโยชน์ของหอยที่มีต่อระบบนิเวศ โดยเฉพาะระบบนิเวศทางน้ำ คือหอยจะเป็นตัวกรองทางชีวภาพ ซึ่งมีผลทำให้น้ำใส โดยเฉพาะหอยสองฝา เนื่องจากหอยสองฝากินอาหารโดยการกรอง ในสถานการณ์ปัจจุบัน สภาพแวดล้อมของแหล่งน้ำจืดมีการเปลี่ยนแปลงไปมาก เนื่องจากมลพิษทางแหล่งน้ำ และการใช้ยาฆ่าหอยโดยเฉพาะหอยเชอรี่ ซึ่งมีผลต่อหอยชนิดอื่นด้วย ตลอดจนสภาพภูมิอากาศในปัจจุบันได้เปลี่ยนแปลงไปมาก โดยเฉพาะการเกิดภาวะโลกร้อนและเกิดภาวะแห้งแล้งของแหล่งน้ำ ทำให้หอยที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำได้ตายลงเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะหอยสองฝาและหอยฝาเดียวจำพวกหอยขม หอยบางชนิดมีประโยชน์มาก ทางเศรษฐกิจและเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์ เช่น หอยกาบใหญ่ หรือที่เรียกว่าหอยมุกน้ำจืด เพราะหอยชนิดนี้จะมีเปลือกหนามาก และมีขนาดตัวใหญ่ ซึ่งเหมาะที่จะนำเปลือกหอยไปเจียเป็นนิวเคลียสหรือแกนสำหรับผลิตไข่มุกทะเล จนมีนายทุนเข้ามากว้านซื้อหอยดังกล่าวไปเป็นจำนวนมาก จนอาจก่อให้เกิดการสูญพันธุ์ได้ และเนื่องจากในปัจจุบันความรู้เกี่ยวกับชนิดของหอยในท้องถิ่นยังมีอยู่อย่างจำกัด ดังนั้นงานวิจัยฉบับนี้จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาชนิด และการแพร่กระจายของหอยน้ำจืด เพื่อให้เป็นข้อมูลที่ทันสมัยทันต่อเหตุการณ์ จุดประสงค์ก็คือสำรวจความหลากหลายทางชนิดพันธุ์ ซึ่งมีการทำขึ้นในช่วงเดือนเมษายน พ.ศ. 2558 และเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2559 ทำการสำรวจแหล่งน้ำทั้งหมด 13 แหล่งน้ำหรือ 13 สถานี โดยมีคำนิยามว่าแหล่งน้ำขนาดใหญ่ คือพื้นที่ตั้งแต่ 5 ไร่ขึ้นไป หรือมีความยาวตั้งแต่ 1 กิโลเมตรขึ้นไป การจัดจำแนกชนิดของหอย จะใช้ความแตกต่างของเปลือกในการจัดจำแนกชนิด วิธีที่ใช้ในการสำรวจจะใช้ทุกวิธีที่ จะให้ได้มาซึ่งจำนวนชนิดของหอยให้ได้มากที่สุด เช่น ใช้คนลงงม ใช้เครื่องมือ อาจจะเป็นใช้พลั่วใช้จอบตักดินแล้วมาร่อน หรืออาจจะใช้ พวกอุปกรณ์ในการ ตักดินในการเกรดหน้าในการ ไถหน้าดินนะคะ เพื่อที่จะให้ได้จำนวนหอยขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาดินมาร่อนด้วยตะแกรงนะคะ ก็จะเห็นหอยตัวที่เป็นเล็กๆและฝังอยู่ในดินนะคะ หรือไอ้ที่เรางมไม่เจอนะคะ ผลการ สำรวจนะคะ จะพบหอยทั้งหมด 29 ชนิด โดยแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม คือกลุ่มหอยน้ำจืด และหอยทาก กลุ่มหอยน้ำจืดนั้นเราพบทั้งหมด 24 ชนิด เป็นหอยฝาเดียว 14 ชนิด ขอโทษค่ะ หอยสองฝา 14 ชนิด หอยฝาเดียว 10 ชนิด และหอยทาก 5 ชนิด ซึ่งได้ นำเสนอไว้ในโปสเตอร์เรียบร้อยแล้ว ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ